ครับก่อนอื่นต้องขอกราบสวัสดีท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะครับท่านประเสริฐจันทรวงศ์ทองนะครับท่านผู้บริหารในเครือเนชั่นนะครับแล้วก็ทางโพสต์เรียนทุกท่านนะครับ แล้วก็ท่านผู้บริหารทางรัฐบาลฝ่ายภาครัฐนะครับแขกทั้งซึ่งผู้มีเกียรตินะครับแล้วก็สื่อมวลชนนะครับรวมทั้งในห้องส่งนี้แล้วก็ทางบ้านด้วยนะครับก็ขออนุญาตใช้เวลา 15 นาทีนะครับเป็นปีที่ 2 ที่ได้รับชวนมานะครับปีที่แล้วพูดเรื่องของ Smart City นะครับปีนี้คงจะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับตัวของโครงการ Smart City ว่ามี mechanism แล้วก็มีที่มาที่ไปต่อยอดจากที่ท่านรัฐมนตรีได้ให้นโยบายไว้อย่างไรนะครับ หลายๆ ครั้งนะครับเมื่อประมาณสักช่วง 5 เดือนที่ผ่านมานะครับเรามีสำนักงานหนึ่งถูก spin ออกไปจาก DEPA นะครับเราเรียกว่าสถาบันข้อมูลขนาดใหญ่ องค์การมหาชนนะครับก็มีเด็ก Data Science อยู่ในนั้นประมาณสัก 70 คนนะครับ ผมอยากนำเรียนว่าจริงๆ แล้วในภาพนี้นะครับเป็นภาพข้อมูลที่เราเรียกว่าเป็นสถิติแต่ยังไม่ใช่เป็นข้อมูลขนาดใหญ่ในโครงสร้างเศรษฐกิจปัจจุบันของประเทศไทยนะครับรูปพีระมิดที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยมันจะเป็นรูปโครงสร้างเศรษฐกิจที่เราพยายามจะใช้ดิจิทัลเทคโนโลยีเข้าไป embed หรือช่วยนะครับในอดีตมีคำถามมาโดยเสมอเลยนะครับว่าประเทศไทยจะมีเศรษฐกิจ GDP โตขึ้น 5%ได้ไหมนะครับการ drive real productivity หรือการ growth ของ GDP เนี่ยถ้าไม่มีตัว engine ที่ท่านรัฐมนตรีบอก ก็คือหมายความว่าดิจิทัลเนี่ยคงจะเป็นเรื่องยากมากนะครับถ้าเห็นพีระมิดด้านล่างสุดก็คือ bottom of the pyramid เนี่ยเป็นเกษตรกรประมาณ 8 ล้านครัวเรือน 12 ล้านคน contribution GDP น้อยมากนะครับถ้าไม่สามารถทำให้พวกนี้มีรายได้เพิ่มขึ้น เศรษฐกิจก็ยัง growth ไม่โต 5%เหมือนเดิมนะครับสองเนี่ยพวก SME หรือ small medium size enterprise ที่พูดเสมอมี 3 ล้านกว่าราย 3 ล้านกว่ารายตรวจนับเจอนะครับ เดินเดินเดินล่าสุดในกระทรวงพาณิชย์บอกว่าเปลี่ยนแล้ว สามารถจดในห้องพัก ห้องแถว หรือในห้องคอนโดก็ได้ ผู้ประกอบการรายเดียว ก็จะเห็นคนทำ live streaming ก็จะมีจำนวนเยอะขึ้นไปอีก ผมว่าอย่างน้อยก็อีก 2-3 ล้านราย บวก 3 ล้านรายที่ตรวจนับเจอก็น่าจะ 5-6 ล้านราย เดี๋ยวนี้ทำ live streaming ขายของก็มีนะครับ แล้วอย่างไรก็ตามเนี่ยพวกนี้เนี่ยยังสามารถที่จะ contribute GDP ได้นิดเดียวเท่านั้นเอง ก็คือประมาณสัก 40% 35% นะครับ ส่วน top of the pyramid นี่คือโอ้โหยักษ์ใหญ่ ยักษ์ใหญ่ก็คือมีประมาณสักหมื่นกว่าราย 13,000 กว่าราย แต่ contribution ของ GDP เนี่ย50 กว่าคำถามของเมืองอัจฉริยะที่รัฐมนตรีมอบหมายสำนักงานไปคิดนะครับว่าคนที่จะได้ประโยชน์สุขด้านล่างเนี่ยที่เป็น SME หรือประชาชนที่เป็นประชากรส่วนใหญ่เนี่ยควรจะต้องทำอย่างไร จะเห็นว่าในโครงสร้างนั้นมีการจ้างงานอยู่นะครับแต่ว่าการจ้างงานนั้นมีหลักประกันสังคม แต่ยังมีพวกสูงอายุอยู่ด้วย ที่อยู่ด้านล่างเลยนะครับ10 กว่าล้านคน แล้วยังมีเด็กอีกประมาณ 16 ล้านคน คนเหล่านี้จะเข้าถึงเทคโนโลยี คนเหล่านี้จะมาจะประยุกต์ใช้ได้อย่างไรนะครับ แล้วยังมีแรงงานที่เป็นข้าราชการอีกประมาณเกือบเกือบ3ล้านคน นี่คือคำถามโครงสร้างเศรษฐกิจ โครงสร้างเศรษฐกิจนี้เนี่ยนอกจากว่าเป็นการ growth ที่มีความเปราะบางพึ่งพิงการส่งออกนะครับ พึ่งพิงการผลิตภายในประเทศแล้วนำมาเจอภาพนี้นะครับ ภาพนี้คือ new trend ของที่สิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันแล้วก็ในอนาคต เราร่วมทำมาแล้วก็เป็นแผนที่เสนอต่อคณะรัฐมนตรีนะครับว่าจริงๆ จากนี้ไปเมืองไทยไม่ว่าจะเป็นทุกๆ เมืองหรือทุกๆ พื้นที่เนี่ยจะต้องเตรียมพบกับ 4 ยุคสมัยนะครับยุคสมัยที่ 1 เราเรียกว่า Big Data Big Data Blockchain AI มาพร้อมๆกัน ข้อมูลถูกใช้สมองกลพัฒนาให้มันอันชาญฉลาดมากขึ้นนะครับ แล้วถูก embed เข้าไปในยุคสมัยที่ 2 ที่เรียกว่า automation automation คือทุกอย่างเป็นเรื่องที่ลิงก์กันหมด ไม่ว่าจะเป็นฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์ คอมพิวเตอร์ สิ่งเหล่านี้มันถูกลิงก์เข้าไปในระบบ automation มีทั้งเทคโนโลยีที่เรียกว่า IoT เทคโนโลยีที่เรียกว่า Twins Technology เป็นต้นนะครับ จาก Big Data Automation มันยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่เข้ามาในยุคสมัยอีก เขาเรียกว่า Access Access ก็คือเรื่องของ Cyber Security ที่ท่านรัฐมนตรีให้ความสำคัญ ความปลอดภัยมั่นคงของข้อมูลนะครับ สิ่งเหล่านี้คือเรียกว่า Cyber Security นะครับ เพราะทั้งหมดเนี่ยมันไปอยู่ในยุคสมัยสุดท้ายที่เรียกว่า Connect การค้ารูปแบบต่างๆ จะไม่อยู่ในเมืองไทยแล้วนะครับ มันจะเป็นการ Connect ระหว่างพื้นที่ที่ disrupt ในเรื่องของ supply chain ระบบเดิม มันจะ connect ไปหาเขาเรียกว่า global market ที่ disrupt global supply chain แบบเดิม ต้นทุนเปลี่ยนไปพูดง่ายๆ จากคนผลิตขายได้เลย สิ่งเหล่านี้มันคือในยุคสมัย4 era ที่เกิดขึ้นในวงล้อนี้นะครับ ก็ขออนุญาต skip ผ่านไปว่าจริง ๆ แล้วหนึ่งเรื่องที่เราพยายามทำตามนโยบายท่านมนตรีปรับนะครับ ท่านให้นโยบายมาในการขับเคลื่อน3 engine สิ่งแรกที่เราให้ความสำคัญคือการปรับความเข้าใจของเรื่องทุนมนุษย์ ทั้ง up skill re skill กับคนไทยทั้งหมดนะครับ เรื่องที่ 2 คือทำไงให้ธุรกิจดั้งเดิมที่เมื่อกี้ในโครงสร้างเศรษฐกิจทั้งหมดเนี่ยนะครับสามารถปรับหรือ transformation ตัวเองได้ อันนี้รวมทั้งกลุ่มใหม่ที่เราเรียกว่า startup ที่จะต้องเกิดขึ้นในประเทศไทยด้วยนะครับ สตาร์ทอัพเนี่ยมีทั้งตัวซอฟต์แวร์ มีทั้งเรื่องที่เป็นเกม มีทั้งเรื่องแอนิเมชันมีทั้งเรื่องฮาร์ดแวร์อยู่ในนั้น เพราะฉะนั้นกลุ่มเหล่านี้จะกลายเป็นฟันเฟืองสำคัญ ในยุทธศาสตร์ของการเปลี่ยนผ่านระบบเศรษฐกิจดั้งเดิมสู่ระบบเศรษฐกิจใหม่ อีกอันหนึ่งนะครับเราก็คงหนีไม่พ้นเรื่องของการสร้างความเจริญให้กับประชาชนฐานรากที่เป็น bottom of the pyramid ทั้งในระดับ community แล้วก็ระดับเกษตรกรนะครับสุดท้ายเป็นการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานใหม่ โครงสร้างพื้นฐานใหม่เมืองไทยอาจจะต้องมี 1 blockchain as a service นะครับ big data as a service แล้วก็ AI as a service ซึ่งตอนนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญในการขับเคลื่อนระบบเศรษฐกิจคำว่า blockchain big data และ AI นั้นคงจะเป็นรายเล็ก ๆทำไม่ได้ แต่ต้องอาศัยแรง support จากภาครัฐบาลในการทำงานกับภาคเอกชนนะครับ ผมย้อนกลับเข้ามาสิ่งหนึ่งนะครับกับการพัฒนาเมืองอัจฉริยะในเวลาที่จำกัด นี่คือชุดที่เกิดขึ้นใน mechanism นะครับหลายๆคนไม่ทราบนะครับ เรามีชุดหนึ่งที่เรียกว่าชุดคณะกรรมการ Smart City ชาตินะครับมีทาง DEPA สมัยก่อนมี 3 กระทรวงนะครับ พลังงานขนส่ง ดิจิทัล 3 เลขาร่วมกันนะครับทำงานในการขับเคลื่อนเมืองอัจฉริยะ ตอนนี้ทุกคนไปเป็นกรรมการหมด แล้วก็ให้ DEPA เนี่ยภายใต้การกำกับของท่านมนตรีเป็นเลขา เดี๋ยวคงจะมีการเรียกประชุมชุดนี้เร็วๆนี้นะครับ ชุดที่ 2 เป็นชุดพิจารณาประทับตาเลยแหละ ที่รัฐมนตรีบอกนะครับท่านรัฐมนตรีเป็นประธาน ท่านรัฐมนตรีเป็นประธานชุดที่ 2 ว่าเมืองไหนควรจะต้องได้รับการส่งเสริม หรือเมืองไหนควรจะต้องได้รับการส่งเสริมในเชิงของ tax หรือ non tax นะครับท่านรัฐมนตรีเป็นประธาน ส่วนชุดคณะทำงานย่อยๆ ที่ไปคุยกันตรวจสำรวจตรวจตาเนี่ยก็คือชุดที่ผมดำเนินการมี 3 ชุดนะครับกระบวนการทำงานการขับเคลื่อนของการใช้เมืองอัจฉริยะเป็นไปตามรัฐมนตรีพูด state วันนี้เลยนะครับมีเมืองเดิมและมีเมืองใหม่ เมืองเดิมน่าอยู่มากขึ้น ทั้งในรูปแบบของจังหวัด รูปแบบของเทศบาล รูปแบบของอบตก็ได้นะครับเมืองใหม่คือพื้นที่ที่เป็น empty นะครับ green field และต้องการยกระดับเมืองนั้นขึ้นมาในการพัฒนา จะมีเมืองใหญ่เมืองเล็ก ขอให้อิงกับตัวที่เกิดขึ้นกับความอยู่ดีมีสุขของภาคประชาชน และก็ระบบเศรษฐกิจที่มีการเติบโตขึ้นนะครับ จากทั้งหมดนะครับที่เราเห็นภาพนะครับเราจะมีการทำงานในเชิง process ที่เกิดขึ้นอาจจะฝากประชาสัมพันธ์เพราะไม่ค่อยได้พูดนะครับตั้งแต่การเสนอแสดงว่าประชาชนในพื้นที่ผู้ว่าผู้บริหารเอกชนต้องรวมตัวกันนะครับแล้วก็เสนอเข้ามาสู่คณะกรรมการชุดเล็กกลั่นกรอง ทีมงานลงไป audit ตรวจสอบส่งชุดอนุท่านรัฐมนตรีรัฐมนตรีประกาศปั๊บได้รับสิทธิ์ส่งเสริมทันที ได้รับสิทธิ์ BOI ทันที แล้วก็ไป endorse โดยชุดชาตินะครับ อันนี้คือกระบวนการที่มี 5 ขั้นตอน ปัจจุบันเนี่ยมีการเสนอ proposal สิ่งเหล่านี้เข้ามากับ 5 ขั้นตอนนี้นะครับ ว่าจะต้องมี standard ที่อยู่ในภาคพื้นอาเซียนนะครับผมเคยพูดหลาย ๆ ครั้งว่าภาคพื้นอาเซียนเนี่ยมีทั้งหมด 7 ประเทศจับมือกัน บอกไอ้ขั้นตอนเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยเป็นกระบวนการของภาครัฐในการส่งเสริมเมืองอัจฉริยะนะครับ แต่มีอยู่ 5 เสาของเมืองอาเซียนบอกการเป็นเมืองอัจฉริยะต้องทำตามนี้ 1. ต้องมี target หรือเป้าหมายที่ชัดเจนว่า 1 ปี 2 ปี 3 ปี 4 ปี you จะทำอะไร คงไม่จบแล้วครับแต่ว่าต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจน เช่น บางพื้นที่คยองจีเกาหลีบอกอยากเป็นเมืองอัจฉริยะด้านสตาร์ทอัพเขาทำ10 ปี แต่ 10 ปีเนี่ยวัดผล 2 ปี 3 ปี 4 ปี แต่ในอาเซียนเอง เช่น มาเลเซียบอกจะทำเมืองใหม่ ถมที่ทำนู่นทำนี่นะครับที่ฟิลิปปินส์บอกจะทำเมืองอัจฉริยะด้านชุมชน 1 2 3 ระบบไฟฟ้าน้ำประปามา เป้าหมายเป็นเรื่องสำคัญ criteria ที่1นะครับ2จะต้องมีการออกแบบเมืองในงบลงทุนด้านโครงสร้างพื้นฐาน ถนนไฟฟ้าน้ำประปา และเรื่องของดิจิทัลมาด้วยนะครับถ้าไม่มีก็ไม่ผ่านหลักเกณฑ์ของการเป็นเมืองอัจฉริยะในการขอรับสิทธิ์นะครับแสดงว่า proposal ที่เสนอมาเนี่ยจะเป็นจังหวัดเทศบาลหรืออบตต้องมีเรื่องของการลงทุนในเรื่องของ physical แล้วก็ non physical มาด้วยนะครับสามสำคัญมากนะครับต้องมีการวางแผนในการจัดการให้เมืองนั้นๆ หรือพื้นที่นั้นๆเนี่ยมี Data คือจะมาจากทั้งตัว statistic นะครับที่ปัจจุบันมีหน่วยงานเริ่มเก็บแล้วนะครับหรือ Data ที่เกิดขึ้นจากเรื่องที่เกิดขึ้นในเมือง บางเมืองเริ่มเก็บภาพ เช่นกล้องแต่ไม่ลิงก์กัน บางเมืองเริ่มมีการใช้เซ็นเซอร์แต่ไม่ลิงก์กัน เพราะฉะนั้นแผนงานข้อที่ 3 ในการพัฒนาตัว Data ต้องมาเป็นแพ็กเกจถามว่าไม่รู้เรื่องเมื่อกี้ท่านมนตรีให้แนวแล้วนะครับ บริษัทเอกชนที่ลงไปทำการพัฒนาเรื่อง Data ในพื้นที่ ตอนนี้ได้สิทธิภาษีเพิ่มขึ้นจากเดิม สมัยก่อนมีlimit cap วงเงินนะครับ เดี๋ยวนี้โชคดีล่าสุดเมื่อกี้ท่านมนตรีบอกข่าวดีคือ no cap no cap คือไม่มีวงเงินแหละ แสดงว่าอาจจะ100 ล้าน 200 300 400 ได้หมดนะครับในการรับลดหย่อนภาษี ส่วนอันที่ 4 นะครับ ทุกเมืองจะต้อง follow 7 standard 7 standard คือ 7 smart แต่ 7 smart นี้ต้องนำเรียนว่าบางเมืองอาจจะมีแค่ 2 3 4 หรือ 1 หรือ 2 แต่ความจริง requirement ต้องมีสิ่งแวดล้อมบวก 1 เป็น 2 นะครับ 7 smart นี้เป็นตามเป็น point หรือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อกี้รัฐมนตรีบอกทุกเมืองไม่เหมือนกันนะเชียงใหม่อาจจะมีหมอกควันไฟ ภาคใต้อาจจะเจออีกอย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้นต้องเลือก first priority ของการขับเคลื่อน smart city มาก่อน ไม่จำเป็นต้องทำให้ครบ 7 ด้านนะครับ แล้วสุดท้ายเน้นเอกชนลงทุนมากกว่ารัฐ รัฐเป็นคน facilitate เท่านั้น นี่คือกระบวนการที่เกิดขึ้นในเมืองนะครับ จังหวะหนึ่งที่ผมอยากจะนำเรียนไอ้ตัว7 smart นี้นะครับ เมื่อกี้ผมยังไม่ได้อัปเดตสไลด์เลยนะครับท่านรัฐมนตรีได้นำเรียนเรามีสิทธิ์ของเดิม คือเวลาคนประกาศเขตโดยอนุกรรมการที่รัฐมนตรีเป็นประธานเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมีการจับมือกับ BOI จับมือกันก็คือ 1. กิจการพัฒนาพื้นที่เมืองอัจฉริยะเมื่อกี้ข้างๆนะครับมีถาม ถ้าสมมุติบอกว่าเป็นคนที่มี land เช่น Origin เคยมาขอผมหรือมาคุยกับคณะกรรมการได้ไหมได้ TOD หัวเมืองใหม่ที่เกิดขึ้นตามการ พัฒนารถไฟฟ้าความเร็วสูงได้ไหมได้ คนที่เป็น landlord แล้วก็เป็น developer มีสิทธิ์ขอสิทธิ์ส่งเสริมในการพัฒนาพื้นที่เมืองใหม่ได้ สองถ้าเป็นเมืองเดิมที่เป็นจังหวัดอบตอบจแล้วตอนนี้เอกชนอยากเข้าไปลงทุนในเมืองนั้น ก็มีสิทธิ์ขอรับสิทธิ์การส่งเสริมได้ ไม่ว่าจะเป็นซอฟต์แวร์หรือจะเป็นฮาร์ดแวร์ ยกเว้นถนนไฟฟ้าน้ำประปานะครับเฉพาะในเรื่องของดิจิทัลเท่านั้น อันนั้นเป็นสาธารณูปโภคที่จำเป็นนะครับ จะได้รับสิทธิ์ส่งเสริมจาก BOI ตามนี้ครับ ก็คือลดหย่อนภาษี 8 ปีไม่ต้องเสีย 8 ปีนะครับหมายความว่าทำธุรกิจอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็น land developer หรือเป็นธุรกิจที่เป็นอสังหา แต่อันนี้ในกลุ่มแรก 8.4.1 คือธุรกิจพัฒนาเมืองแบบ land developer เลย ได้รับการลดหย่อนภาษีไปบอกไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่หรอก เพราะว่ายังไงก็ขาดทุน 8 ปีสุทธิอยู่แล้ว แล้วอยู่ในพื้นที่ EEC ก็บวกไปอีกนะครับ 5 ปีสูงสุดถึง 50% merit อันส่วนนี้ก็จะเป็น8บวก5นะครับ ก็ไม่ค่อยสนใจเหมือนกัน เพราะการงานก็ขาดทุนสุทธิอยู่แล้วนะครับ อันที่สอง ถ้าเป็นธุรกิจที่เรียกว่าบริการดิจิทัลหรือเทคโนโลยีดิจิทัลนะครับเขาอยู่ในหมวดที่ 2 ที่ดีป้าเป็นคนสกรีนชงเข้ารัฐมนตรี ก็ได้รับสิทธิ์ลดหย่อน 8 ปีเช่นกัน ต่างกันนะครับเมื่อกี้ Land Developer อันนี้เป็นคน provide เทคโนโลยี เพราะฉะนั้นทั้งสององค์ประกอบคือคนที่เป็นเจ้าของที่ดินและต้องการยกระดับก็ได้รับหย่อนภาษี 8 ปีบวก 5 ถ้าในพื้นที่ EEC นะครับคนที่ให้บริการอย่างเช่นพวกสตาร์ทอัพบริษัท Service Provider ก็ได้ 8 ปีบวก 5 เหมือนกัน ถ้าอยู่ในพื้นที่ที่เราประกาศ อันนี้ทันนะครับ แต่เมื่อกี้นี้ที่รัฐมนตรีพูด ที่ BOI ให้เพิ่มเติมว่า ถ้าไปทำตรงนั้นแล้วนะครับนายจ้างไม่ต้องเสียภาษี 8 ปีบวก 5 เนี่ยเพิ่นมีบริษัทที่อยู่ในนั้นไม่ได้เป็นคนที่ทำเรื่องพวกนี้นะครับ แต่เผอิญเขามีการลงทุนใน ดิจิทัลอยู่ด้วยในอดีตเขาจะได้รับลดหย่อน 50% ของเงินลงทุน ถ้าอยู่ในพื้นที่นะครับ แต่วันนี้เขา up มาเป็น 100%แสดงว่าเขาไม่ได้เป็นคน provide ดิจิทัลเทคโนโลยีแล้ว เมื่อกี้มี 2 กลุ่ม พัฒนาเมืองคนหนึ่งเอาเทคโนโลยีไปให้บริการคนหนึ่งอันนี้คือหมวด 8.4.2 แต่ที่รัฐมนตรีพูดคือใครก็ได้ที่อยู่ในเมืองนั้นต้องการลงทุน เช่นเมื่อกี้มีสามย่านมิตรทาวน์บอกอยากจะลงทุนเรื่องเทคโนโลยีเขาไม่ใช่คนพัฒนาเทคโนโลยี แต่เมื่อเขาลงทุน smart bus ลงทุนอะไรก็แล้วแต่เขาสามารถหักลดหย่อนได้ 100%ของการลงทุนในพื้นที่เมืองอัจฉริยะโอ้โหเซอร์ไพรส์มากนะครับ ผมต้องกราบขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีด้วยบารมีชัดเจนเลย เพราะว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเขาคุยกับ BOI เอ่ยปากของรัฐมนตรีบอกว่า เครื่องมือมันยังไม่แรงพอ ถ้าเมืองนั้นสามารถมีการลงทุนด้วยตัวเขาเองได้ มันต้องมีอะไรแรงๆลงมา เพราะฉะนั้นเนี่ย100% no cap วงเงินนี่ผมว่าเป็นเรื่องใหม่ของประเทศไทยนะครับ สิ่งหนึ่งถ้าอัปเดตให้ท่านฟัง เมืองอัจฉริยะปัจจุบันมี proposal เสนอมาทั้งในระดับจังหวัดเทศบาลอบต 2,000 plus นะครับ ทุกคนอยากจะอัจฉริยะหมด แต่คำว่าอัจฉริยะนั่นคือไม่ได้หมายความว่าต้องมีดิจิทัลแบบโอ้โหรถไฟฟ้าความเร็วสูงไฮเปอร์ลูปเหมือนที่เราคิดในอดีตนะครับ แต่ว่าดีขึ้น ปัจจุบันเนี่ยผ่านชุดผมคือชุดที่เป็นชุดกลั่นกรองอยู่ 148 proposal โอ้ทำงานหนักมากต้องมีสภาพัฒน์มีสำนักงบดูฝั่งรัฐ แล้วในพื้นที่คือฝั่งเอกชน ผ่านเข้ากำลังเตรียมเข้าไปอยู่ในชุดท่านรัฐมนตรีพิจารณา ตอนนี้รอท่านนายกลงนามแต่งตั้ง แล้วก็คงจะต้องขับเคลื่อนกันต่อก็คือ 38 36 เมืองอัจฉริยะของประเทศนะครับ 36 เมืองอัจฉริยะนี่รวมทั้ง 7 เมืองเดิมที่เมื่อกี้ท่านได้พูดถึงเชียงใหม่ภูเก็ตขอนแก่นเดี๋ยวคนสับสน 7 เมืองเดิมมันอยู่ตรงไหน อันนั้นเมืองนำร่องในระดับอาเซียนที่เราไป ยกนิ้วยกมืออยู่ในอาเซียนว่าเมืองไทยจะเอาพื้นที่ไหนเป็นเมืองนำร่อง ก็เอาละเชียงใหม่ภูเก็ตขอนแก่น 3 เมืองนะครับ เมืองหัวเมืองหลักเชียงใหม่ภูเก็ตขอนแก่น EEC โผล่มา 3 จังหวัด ชลบุรีระยองฉะเชิงเทรารวมกันเป็น 6 บวกกับกรุงเทพมหานคร ที่เขาบอกว่าอยากจะเป็นเมืองอัจฉริยะด้วยเพราะนั้นก็เลยกลายเป็น 7 เมืองก็เลยจำติดหูว่าเป็น 7 เมืองแต่จริงๆนโยบายคือที่ไหนก็ได้ที่ต้องการจะทำให้ตัวเองนั้นดีขึ้นหรือประชาชนอยู่มากอยู่ดีมีสุขนะครับ ชุดนี้ผมนำเรียนว่าทั้งหมดเลยนะครับกลไกหนึ่งที่รัฐมนตรีบอกเอ๊ะแล้วมันจะรู้ได้ไงมี standard ผมก็ไปชงไว้ในล่วงหน้านิดหนึ่งนะครับแต่ก็อาศัยกฤษฎีกาท่านตีความอ่านจนประกาศแล้วกรมบัญชีกลางบอกว่า ถ้าจะรับลดหย่อนภาษีเมื่อกี้นี้ที่ BOI จะให้ 100% นะครับหรือ ในอดีตเคยเป็น 50% cap วงเงินหรือเอกชนจะไปใช้บริการแล้วลดหย่อนเนี่ยนะครับหรือเมืองจะไปใช้บริการต้องมาขึ้นทะเบียนนี้ก่อนครับเหตุผลเพราะ ท่านให้ความสำคัญกับหลายๆเรื่องนะครับเรื่องแรกคือความมั่นคงความปลอดภัยด้าน safety ของเทคโนโลยี 2 functionality คนไทยถูกหลอกเยอะนะครับเช่น cloud มา IoT มาอะไรมาสุดท้ายไม่รู้ว่าฟังก์ชันเป็นไปตามที่ระบุไว้ตามนั้นหรือเปล่าแล้วสุดท้าย security คือข้อมูลจะต้องถูกจัดเก็บอยู่ในประเทศไทย การขึ้นบัญชีบริการดิจิทัลเป็นเรื่องใหม่ที่ในเวทีอาเซียนเวทีโลกบอกว่า very new ครับ แล้วก็เป็นสิ่งที่กำลัง copy ประเทศไทยไปทำตามคือการขึ้นทะเบียนบริการดิจิทัลที่มีมาตรฐาน มีเอสได้หนึ่งหน่วยงานนั้นขึ้นบริการด้านแพลตฟอร์มนะครับต่างชาติมาหรือคนในเมืองไทยมี 5,000 transaction เกินก็ขึ้นทะเบียนให้รู้ว่าใครคือแพลตฟอร์มในการให้บริการแต่อันนี้คือ ขึ้นทะเบียนมาตรฐานเทคโนโลยีเมื่อขึ้นปุ๊บเอกชนใช้รายย่อยลดหย่อนภาษี 200% ถ้าเป็นรัฐใช้เข้าสู่อะไรครับบัญชีบริการดิจิทัลที่ ใช้กระบวนการทางพัสดุ แบบพิเศษ Amazing นะครับ แบบพิเศษก็คือสมัยก่อนต้องแข่งขันโดยราคาต้องแข่งขันด้วยการ bidding แข่งขันด้วยการยื่น proposal แต่พอขึ้นบัญชีบริการดิจิทัลปุ๊บ fast track เลย แต่ขอให้คณะกรรมการชุดนี้รับรองก่อนและถ้าเป็นเมืองอัจฉริยะเมื่อกี้นี้รับ tax BOI จาก 50% investment ขึ้นมาเป็น 100% ทันที ถ้าเป็นเอกชนที่ต้องการใช้เทคโนโลยีบนบัญชีบริการดิจิทัลนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นผู้ให้บริการหรือพัฒนาเมืองได้ 8 ปีฟรีอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้มีอยู่ประมาณ 400 พัสนะครับแล้วก็ 1,000 พัสอยู่บนแพลตฟอร์มที่ผมนำเรียน เบื้องต้นเมื่อกี้นะครับว่าจริงๆแพลตฟอร์มนี้เป็นแพลตฟอร์มออนไลน์คล้ายๆ Lazada นะครับแต่เราเรียกว่าบัญชีบริการที่เพื่อให้ท่านช็อปได้ท่านเข้าไปดูก็ได้นะครับที่ @depa นะครับ @depa Thailand แล้วก็จะมีว่าบัญชีบริการก็ขึ้นอยู่ในนั้นประมาณสัก52รายการเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีราคาสถานที่ผู้ประกอบการมาตรฐาน ในอนาคตก็คงจะมีคนเข้ามาอีกเป็นพัน ผมว่าอันนี้คือมิติของประเทศไทยถ้าเราสร้างได้รายการเหล่านี้นะครับหนึ่งเราไม่ได้บอกว่ามันเป็น trade barrier แต่ถ้าในอนาคตสินค้าต่างชาติจะมาขายในไทยต้องขึ้นมาตรฐานสิ่งเหล่านี้สำคัญ ไม่งั้นคนไทยจะถูกหลอกลวงจากการใช้บนเทคโนโลยีที่ถูก import เข้ามานะครับ สุดท้ายผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องหนึ่งที่ผมอยากให้ชมวิดีโอที่เป็นพื้นที่เมืองใหม่ เมืองหนึ่งที่หลาย ๆ คนไม่ทราบนะครับ พื้นที่นี้จะเป็นพื้นที่ที่เราเรียกว่า Thailand Digital Valley ครับ Thailand Digital Valley นั้นอยู่ที่ EEC อยู่ในพื้นที่เมืองอัจฉริยะด้วยนะครับ และพื้นที่นี้จะเป็นพื้นที่ที่จะถูกพัฒนาให้ tech เราเมื่อกี้นี้มา enjoy privilege ไม่ใช่ enjoy ตลาด ตลาดคือ Smart City แต่การ enjoy เชิง development คือการสร้าง ecosystem นะครับท่านรัฐมนตรีก็ให้นโยบายวันนั้นท่านไปมาแป๊บเดียวก็ไป visit ที่นี่เรียบร้อยแล้ว ถ้าในห้องนี้ใครยังไม่ไปก็ขออนุญาตกราบเรียนเชิญนะครับ วิดีโอขึ้นได้นะครับ ก็จริงๆแล้วภาพตึกทั้งหมด 4 ตึกนี้จะเป็นพื้นที่ที่เรียกว่า Thailand Digital Valley ที่เราบอกว่ามีอยู่ 4 องค์ประกอบนะครับ 4 องค์ประกอบคือตึกแรกเนี่ยเป็นตึกที่เรียกว่า Startup นะครับ ตึกที่ 2 เราเรียกว่าตึก Innovation นะครับ และตึกที่ 3 เราเรียกว่าตึกเกม ซึ่งตึกเกมเนี่ยเป็นตึกที่สอดรับกับนโยบาย Soft Power ท่านรัฐมนตรีก็ให้นโยบายมาว่าทำไงให้เมืองไทยเป็นศูนย์กลางทางด้านเล่นเกมนะครับ พื้นที่ประมาณ 100,000 ตารางเมตรใหญ่มากนะครับ สื่อก็ไปได้ได้รับ Enjoy Privilege นะครับ ท่านผู้ประกอบการในห้องนี้ก็ไปได้ได้รับ Enjoy Privilege นะครับ เทคโนโลยี core เหล่านั้นคือ 5G IoT AI Smart City อยู่หมดนะครับ เป็น Paradise ของ Nomad เพราะท่านรัฐมนตรีมาถึงปุ๊บ 2 อาทิตย์บอกให้ทำเรื่อง Nomad Visa เรียกว่า Global Digital Talent Visa ที่นี่ก็จะได้รับ lowest tax highest privilege จากรัฐบาลนะครับ แล้วก็การดำเนินงานในเชิง Ease of Doing Business Fast to หมดนะครับ แล้วก็ในพื้นที่ที่จะเป็นการดำเนินงานในการเข้าสู่ global supply chain ถามว่าเป็นเรื่องยากนะครับ แต่ค่อยๆ connect เข้ามา ค่อยๆ connect เข้ามานะครับ ก็คงเป็นตึกที่เห็นภาพวิดีโอประมาณสั้นๆนะครับ แต่ว่าอยู่ใน PowerPoint หน้าถัดไปที่ผมขึ้นมาเป็นรูปบ้านรูปนี้นะ หนึ่ง เมืองไทยต้องมีแพลตฟอร์มต่อไปนี้ในการขับเคลื่อนเมืองอัจฉริยะนะครับ แพลตฟอร์มเหล่านั้นคือการมี VC การมีสตาร์ทอัพทั้งไทยและต่างชาติเข้ามาอยู่ในไทยโดยสะดวกเพื่อให้บริการแต่กำกับดูแลมาตรฐานให้ดี แล้วก็มีสิทธิ์ส่งเสริมการลงทุนที่เราอยู่ใน top เมื่อกี้นี่มีเรื่องใหม่อยู่ด้วยนะครับ ทั้ง BOI ทั้งสรรพากร ทั้งพาณิชย์ แล้วก็เป็นของ One Stop Service ทั้งหมดเนี่ยมันคือตัว Business Support ถ้าทำผ่านตรงนี้ได้นะครับ การขับเคลื่อนเมืองอัจฉริยะนั้นไม่ใช่เรื่องยากเลย เพราะมันจะ availability ให้ทุกคนได้ใช้โดยสะดวกและให้มันดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ อันที่ 3 ต้องกลุ่มคนเหล่านั้นให้เป็นกลายเป็นผู้ประกอบการเรียกว่า nature ให้ได้นะครับ กลุ่ม Talent เนี่ยคือการสร้างอุตสาหกรรมใหม่ อุตสาหกรรมใหม่ที่รัฐมนตรีมอบมาทั้งอุตสาหกรรมที่เป็น digital service ฮาร์ดแวร์หรือ service ที่เกิดขึ้นในเมืองไทยและ adopt จากต่างชาติ สุดท้ายทำให้เกิดการพัฒนา High Value Added ในเทคโนโลยีนะครับนี่คือ core เทคโนโลยี ไม่ว่าจะเป็น 5G AI IoT AI Lab นะครับ Mathematics หรือ Big Data นะครับแล้วก็ AR VR MR ที่เราเรียกว่าเกมที่เราใช้ Unity หรือใครก็แล้วแต่ สุดท้ายผลักออกไปหา Product ที่เป็นสิ่งที่จับต้องได้ Product ที่จับต้องได้คือ Fabrication แล้วทำ Production Production อาจจะเป็น Alliance กับทางเซินเจิ้นก็ได้นะครับ แล้วก็เข้าสู่ตลาดที่เรียกว่า Smart City นั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าเราทำสิ่งนี้ได้การขับเคลื่อน Smart City ก็จะเป็นเรื่องง่ายนะครับ ผมว่าเวลาอันจำกัด 15 นาทีคงจะเห็นภาพ Overview สั้นๆ ประมาณแค่นี้ และคิดว่าเป็นเรื่องใหม่มากๆเมื่อกี้บางเรื่องอย่างเช่น Tax ผมอัปเดตไม่ทันใน PowerPoint ต้องขออภัยนะครับแล้วก็คงจะมีความชัดเจนเพิ่มมากขึ้นในเชิงกระบวนการ ก็ในนามของสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลนะครับหรือ DEPA ต้องขอขอบคุณนะครับแล้วถ้ามีอะไรรับใช้ติดต่อไปที่นี่ได้เลยนะครับหรือเมืองไหนสนใจขึ้นทะเบียนผู้ประกอบการ หรือพัฒนาเป็นเมืองใหม่ หรือต้องการจะยกระดับเป็นเมืองเดิมนะครับ ก็ติดต่อไปที่สำนักงาน ก็ยินดีรับใช้ทุกกรณีนะครับ ขอบคุณมากครับ